สวัสดีค่ะเด็กๆ อาทิตย์นี้นะคะโอ้โหก็บางวันก็ร้อนบ้างเนาะทำให้ขวาเนี่ยคิดถึงทะเลเลยค่ะ อยากไปเที่ยวทะเลนะคะ ช่วงนี้ก็เลยต้องเที่ยว
ให้เราปรบมือด้วยกันค่ะ ขยับตัว ลุกขึ้นมา
พระเจ้าทรงรักฉันมากมายทุกวัน เมื่อยามจะนอนหลับฝัน พระองค์ป้องกัน พระเจ้าทรงห่วงฉันมากมายทุกวัน พระเจ้าทรงนำหน้าฉันในทุกเวลา พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธ ไม่เว้นพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำบังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป พระเจ้าทรงรักฉันมากมายทุกวัน เมื่อยามจะนอนหลับฝัน พระองค์ป้องกัน พระเจ้าทรงห่วงฉันมากมายทุกวัน พระเจ้าทรงนำหน้าฉันในทุกเวลา พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธ ไม่เว้นพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำบังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป
ให้เรามั่นใจในความรักของพระเจ้า ให้เรามอบชีวิตของเราให้กับพระเจ้าเพียงผู้เดียวค่ะ เพราะว่าพระเจ้า
พระเจ้ารักฉันทุ วันอาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธ ไม่วันพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำบังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป
ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงรักเราทุกคนค่ะ ให้เราย่ำเท้าด้วยนะคะ เตรียมตัวเดินในทางของพระเยซูค่ะ
เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข
ให้เราปรบมือด้วยกันค่ะ ในทางของพระเยซู ทำให้เรามีความสุขใจค่ะ เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหว ไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู เราจะเดินในทางของพระเยซู ของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามที่มีปัญหาพระองค์บรรเทา ทรงบรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข
ท่องจำพระคัมภีร์ วันนี้นะคะเด็กๆอยู่ในพระธรรม มาระโกบทที่10ข้อที่27พระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่งให้เราอ่านกันอีกรอบหนึ่งพร้อมกันนะคะ1 2 3มาระโกบทที่10ข้อที่27พระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่งเก่งมากค่ะเด็กๆและเพื่อที่จะทำให้เราท่องจำพระคัมภีร์ได้นะคะครูหวาก็มีท่าประกอบเพื่อช่วยเรานะคะพร้อมแล้วทำตามครูหวาไปค่ะ1 2 3มาระโก บทที่10ข้อที่27ค่ะพระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่งเก่งค่ะเด็กๆคะเราจะทำกันอีกหนึ่งรอบนะคะพร้อมแล้วไปเลยค่ะมาระโก บทที่10ข้อที่27ค่ะพระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่งค่ะครูก็อยากอธิบายพระคำอันนี้ให้เด็กๆรู้นะคะว่าพระเจ้านั้นทรงมหิทธิฤทธิ์ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทำทุกสิ่งให้สำเร็จได้เพราะพระองค์เป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่และมีฤทธานุภาพนะคะ เด็กๆคะเราจะท่องกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครูหวาจะให้เราท่องโดยเราจะอ่านพระคำมาระโกบทที่10ข้อที่27แล้วก็พระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่งเราจะพูดพระคำ3ครั้งก็คือพระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่งพระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่งพระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่งและเราจะจบด้วยการพูดถึงข้อพระคัมภีร์ก็คือมาระโกบทที่10ข้อที่27นะคะหวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจนะคะถ้าเราพร้อมแล้วโอ้ทำพร้อมไปกับครูหวานนะคะพร้อมแล้ว1 2 3มาระโก บทที่10ข้อที่27พระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่งพระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่งพระเจ้าทรงทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่งมาระโก บทที่10ข้อที่27ค่ะเด็กๆคะเก่งมากเลยค่ะ วันนี้ก็มาดูในพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ ก็เรื่องก็มีอยู่ว่านะคะพระเยซูคริสต์น่ะพระองค์ทรงเดินไปนะคะเดินไปที่ยืนอยู่ที่ริมทะเลสาบเยเนซาเรตนะคะแล้วผู้ประชาชนก็มาห้อมล้อมพระเยซูอย่างมากมายเลยเพราะว่าเขาอยากจะฟังพระคำจากพระเยซูนะคะฟังคำสอนของพระเยซูคริสต์นะคะพระเยซูคริสต์ก็เลยหันไป เห็นเรือสองลำนะคะจอดอยู่นะคะพระองค์ก็เลยขอยืมเรือเขานะคะเจ้าของเรือชื่อว่าซีโมนเปโตรค่ะแล้วพระองค์ก็ลงไปในเรือของซีโมนเปโตรนะคะแล้วพระองค์ทรงบอกเขาว่า ช่วยถอยเรือไป ออกจากฝั่งนิดหน่อยได้ไหมแล้วเขาก็ถอยเรือไปนิดหน่อยแล้วพระเยซูก็ทรงนั่งลงแล้วก็สั่งสอนพระคำของพระเจ้ากับประชาชนค่ะ และเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงสอนเสร็จแล้วนะคะพระองค์ก็หันไปบอกซีโมนเปโตรว่า เนี่ยให้ถอยเรือไปที่น้ำลึกหน่อยสิแล้วก็หย่อนอวนของเจ้าจับปลา แต่ซีโมนเปโตรนะก็พูดกับพระเยซูคริสต์ว่า โอ้ ท่านอาจารย์ผมน่ะจับปลาตั้งแต่เมื่อคืนทั้งคืนเลยพยายามจับมาแต่ว่าผมไม่ได้ปลาสักตัวหนึ่งเลย แต่เมื่อเขาคิดคิดแล้วเขาก็พูดกับพระเยซูว่า แต่ท่านอาจารย์ครับ ผมจะเชื่อฟัง และผมจะทำตามว่าแล้วเขาก็ถอยเรือไปที่น้ำลึกแล้วก็หย่อนอวนของเขาลงไป ปรากฏว่าปลาน่ะ เต็มอวนของเขาเลยนะคะแล้วเมื่อเขาลากอวนขึ้นมาปลาก็เต็มอวนจนกระทั่งอวนของเขาน่ะจะปริขาดเลยนะคะแล้วเขาก็นำปลาขึ้นเรือของเขาเรือของเขาก็เต็มไปด้วยปลาจนเรือเนี่ยใกล้จะจมเลย แต่ก็ยังเหลือปลาในอวนอีกมากมายเขาก็เลยทำสัญญาณเรียกเพื่อนมามาหน่อยมาหน่อยมาช่วยฉันหน่อยและเพื่อนของเขาก็นำเรือมาและเขาก็เอาปลานะคะใส่ในเรือของเพื่อนเรือสองลำเต็มไปด้วยปลาเต็มเพียบเลยนะคะเต็มจนกระทั่งเรือน่ะใกล้จะจมเลยเมื่อเขาเห็นดังนั้นเขาก็รีบเข้าไปหาพระเยซูคริสต์แล้วเขาก็พูดกับพระเยซูว่าโอ้พระองค์เจ้าข้า ขออยู่ไกลๆผมเถิดผมน่ะเป็นคนบาปครับแล้วพระเยซูคริสต์ก็เลยพูดกับเขาว่า อย่ากลัวเลย ตั้งแต่นี้ไปน่ะ ท่านน่ะจะเป็นผู้จับคน แล้วเมื่อซีโมนเปโตรได้ยินดังนั้น เขาก็ นำเรือนะคะเข้าฝั่งเมื่อเข้าฝั่งเสร็จเขาก็ละทิ้งทุกสิ่งนะคะแล้วก็ติดตามพระเยซูคริสต์มาเป็นสาวกของพระองค์เลยค่ะ เด็กๆก็จะรู้คำตอบแล้วใช่ไหมคะว่าใครนะเป็นคนที่จับปลาครั้งยิ่งใหญ่และจับปลาอย่างมากมายและเขาใช้วิธีอะไร ในการจับปลา ใช่ค่ะคนที่จับปลานั่นก็คือซีโมนเปโตรค่ะและเด็กๆคะรู้ไหมว่าเขาน่ะใช้วิธีไหนจับปลาได้อย่างมากมาย ครูจะเฉลยนะคะเขาใช้2วิธีด้วยกันนะคะวิธีที่1เขาเชื่อฟังนะคะเขาฟังพระเยซูและเขาก็เชื่อฟังพระเยซูนะคะว่าพระองค์จะให้เขาทำอะไร และวิธีที่2ค่ะเขาก็ทำตามพระคำของพระเยซูเมื่อพระองค์บอกเขาเขาก็ทำตามนะคะ มีอยู่2นะคะนั่นก็คือเชื่อฟังแล้วก็ทำตามค่ะเมื่อเขาเชื่อฟังแล้วก็ทำตามอย่างที่พระเยซูคริสต์บอกเขาก็ได้รับพระพรมากมายเขาได้ปลามากมายทั้งที่เมื่อคืนเขาจับปลาไม่ได้เลยไม่มีอาหารไม่มีอะไรที่จะเลี้ยงดูครอบครัวแต่ว่าเมื่อเขาเชื่อฟังและทำตามเขาได้ปลามากมายได้รับพระพรอย่างมากมายเหมือนในชีวิตเขาไม่เคยจับปลาได้มากขนาดนี้เลย เด็กๆคะให้เรานะคะที่จะเป็นเหมือนอย่างซีโมนเปโตรนะคะนั่นก็คือเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระคำของพระเจ้านะคะก็ทำได้ยังไงนะคะนั่นก็คือเด็กๆคะให้เรา อ่านพระคำของพระเจ้าทุกๆวัน อธิษฐานทุกๆวัน แล้วเราก็จะได้รับพระพรของพระเจ้านะคะ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ เราก็รู้ว่าพระเจ้าทรงให้เราจะทำอะไร และเราเชื่อฟังที่จะทำตามนะคะ เราก็จะได้รับพระพรอย่างมากมาย และเด็กๆคะ เมื่อเราอธิษฐาน พระเจ้าน่ะ วันนี้เราท่องพระคัมภีร์ใช่ไหมคะว่าอะไรคะ พระเจ้าน่ะทำได้ให้สำเร็จได้ทุกสิ่งเลย เด็กๆคะ เมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าทำให้สำเร็จได้ทุกสิ่ง เมื่อเราอธิษฐานในสิ่งที่ยากๆ ในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ พระเจ้ามนุษย์น่ะทำไม่ได้ แต่พระเจ้าน่ะทำได้ เพราะพระองค์ทำได้ทุกสิ่ง และเมื่อเราเชื่อฟังและทำตาม เราก็จะได้รับพระพรของพระเจ้าอย่างมากมาย คุณครูหวาหวังว่าเด็กๆน่ะจะเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆนะคะ ให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ขอพระพรของพระเจ้าด้วยกันนะคะ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้า พระองค์บอกว่าให้เราเชื่อฟังและทำตาม พระองค์นั้นทำได้ทุกสิ่ง พระองค์จะอวยพรเราอย่างมากมาย เหมือนซีโมนเปโตรเมื่อเขาเชื่อฟังและทำตามพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าอวยพรเราวันนี้ พระองค์เจ้าข้าเราจะตั้งใจอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน เมื่อเรารู้พระคำเราจะเชื่อฟังและทำตาม ขอพระเจ้าอวยพรให้เราสามารถที่จะทำตามพระคำของพระเจ้าได้ และเราจะได้รับพระพรอย่างมากมาย เหมือนซีโมนเปโตรที่เขาได้ปลาเต็มลำเรือเลย พระเจ้าเราขอบคุณและขอบคุณพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมนค่ะ ค่ะ เด็กๆ ขวัญลืมไปนะคะ มีตอนสุดท้ายเนาะ ซีโมนเปโตรเขาอะไรคะ เมื่อเขาขึ้นฝั่ง เขาก็ละทิ้งทุกสิ่งนะคะ แล้วก็ติดตามพระเยซูคริสต์มาเป็นสาวกของพระองค์ เด็กๆคะ คนไหนที่ยังไม่เคยต้อนรับพระเยซูคริสต์นะคะ ยังไม่รู้จักพระเยซู วันนี้ครูหวามีข่าวดีนะคะ ที่จะมาบอกกับเด็กๆ เด็กๆคะ พระคัมภีร์บอกว่าเราทุกคนน่ะเป็นคนบาป ค่าจ้างของความบาปคือความตาย เมื่อเราตายไป โอ้ เราจะไปสวรรค์ หรือเราจะไปที่บึงไฟนรก เด็กๆคะ มนุษย์ที่เป็นคนบาปก็จะต้องอะไรคะ ตกไปที่บึงไฟนรกนะคะ แต่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้ารักเรานะคะ ที่เป็นคนบาป ได้ให้พระเยซูคริสต์มาเกิดในโลกนี้ แล้วก็มารับโทษบาปแทนเราที่ไม้กางเขน แล้วพระเจ้าบอกว่าใครที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์นั่นก็คือจะมีชีวิตอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าค่ะ แล้วก็การเข้าแผ่นดินสวรรค์ก็เป็นเรื่องง่ายๆนะคะ เด็กๆคะ ถ้าใครนะคะ อยากจะเข้าแผ่นดินสวรรค์นะคะ สามารถที่จะต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดได้เลย เด็กคนไหนนะคะ ที่อยากจะเข้าแผ่นดินสวรรค์นะคะ อยากจะเชื่อพระเยซูคริสต์นะคะ ให้เด็กๆนะคะ สามารถที่จะพูดตามครูหวาได้นะคะ พร้อมแล้วพูดตามครูหวานเลยนะคะ ขอบคุณพระเจ้า ที่ให้พระเยซู มาตายที่ไม้กางเขน เพื่อรับโทษบาปแทนเรา ขอต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต เป็นพระผู้ช่วยให้รอด เป็นพระผู้ไถ่ ขอบคุณพระเจ้า เวรกรรมทั้งหมดของหนูได้หายไปหมดแล้ว หนูเชื่อพระเยซู ขอบคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมนค่ะ ค่ะเด็กๆคะกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะครูหวาก็จะมีคำถามอยู่ 10 ข้อด้วยกันนะคะ ถ้าใครตอบถูกก็จะได้ข้อละ 1 คูปองนะคะ ถ้าถูกทั้ง 10 ข้อก็จะได้ 10 คูปองนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมที่จะตอบคำถามและส่งมานะคะ แล้วก็คำถามก็ไม่ยากนะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ ได้เข้ามาตอบ หวังว่าเด็กๆจะตอบได้ทั้ง 10 ข้อเลยนะคะ สำหรับน้องๆยุวชนนะคะ กิจกรรมท้ายบทนะคะ ท้ายบทเรียนนะคะ ก็คืออยากให้น้องๆนะคะ ที่จะอัดคลิปนะคะ และเล่าเรื่องที่ครูหวานเล่านะคะ เรื่องของการจับปลาครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ในพระธรรมลูกาบทที่ 5 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 11 นะคะ เด็กๆเล่าเรื่องนะคะ ไม่จำเป็นต้องท่องจำทุกคำของข้อพระคัมภีร์นะ แต่เล่าเรื่องเป็นภาษาของเรานะคะ อย่างง่ายๆนะคะ เมื่อใครส่งคลิปมาครูก็มีรางวัลสำหรับยุวชนทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็รีบส่งมาเร็วๆนะคะ รางวัลรอท่านอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
มีความเชื่อ
และรอคอย
เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง ช่อง YouTube Ngm Jaisamarn ด้วยนะคะ
ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ